งานของพี่กันจอมพลังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผมนะครับ โอ้โห
โอ้ยดำพ่อมึงสิ
ดำพ่อมึงเนี่ย มันแน่งานนี้พวกเราคุณหมอสุนิลมาก็สบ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 าย
คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่มีเจตนาจะลบหลู่ใครอาจจะมีเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่ดูได้เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ โย่
เยอะเยอะวันนี้วันนี้นะครับพวกเราครับผม
ยังไง
เราเรากันอยู่ที่งานของพี่กันจอมพลังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผมนะครับบอยโทรมาเมื่อวานพี่หมอมีงานพี่หมอต้องมาผมว่างานอะไรกูเหนื่อยมากเลยกูกลับจากสมุยมันบอกไม่ได้ผมกับภรรยาก็บอกงานไม่มีใครรู้จะมีงานอะไรสักอย่างนะครับมาถึงตรงนี้รู้ว่างานเป็นงานวันเกิดของพี่กันจอมพลังโอ้โห
วันนี้มี
อลัง
เต็มเลยนะ
อลังการมากก็เดี๋ยวเจอกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้มาบอกกันเลยพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพลงผมออก
เฮ้ยผมรอกดแชร์เลยนะ
ขายได้จะล้านได้ไหม กดแชร์ Superdoc Yo
เดี๋ยวนะช่องนี้ที่เขาชอบเอาซีอิ๊วมาเทลงพื้นอ่ะ
ไม่ใช่อาจารย์เป็น
เอาแชมเปญเหรอ
อาจารย์เป็น
คุณหมอ
ช่อง Superdoc Yo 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 พี่กันโยโยโยมันแน่งานนี้พวกเราคุณหมอสุนิลมาก็สบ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 าย แจ็คแจ็คแจ็ครู้สึกยังไงเพลงที่เราอุตส่าห์ตากแดดตากฝนทำกันตั้งแต่เช้าจนค่ำจนจบ มึงไม่มี feeling ไม่มีอะไรให้กูสักอย่างเลยเหรออะกูเยอะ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  มึงไม่รักกูเลย ไอ้แจ็ค
เราติดตามเพลงของคุณหมอเลยครับผมมีผมเป็นแสดงนะผมเป็นพระเอกนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามเพลง
แล้วผมแล้วผมเป็นนางเอกวะ
เพลงชื่อเพลง
Superdoc เชียงราย
Superdoc เชียงราย
เออร้อยล้านเดี๋ยวไม่เอาแปดสิบล้านวิวได้เพลงพี่แจ็คก็พอ มึงไม่มึงไม่ตื้นเลยเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ
ผมองค์กรโตครับเดี๋ยวจะเป็นพิธีกรนะครับในงานไทยรถไฟซีซั่นสองที่หมอสุนิลจะต้องชกมวยนะครับ
กับใครนะกับอ๋อธรณีพยัคฆ์อรุณ
แล้วไหวหรือเปล่าครับหมอไหวหรือเปล่าครับทำจริงๆท้องเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
ผมนั้นสู้ตาย
เขาบอกว่าหน้าท้องหมอสุนิลแข็งกว่ายิ่งยิ่งกว่าเหล็กยิ่งกว่าเสาไฟฟ้ายิ่งกว่าทุกสิ่งอย่างมันใช่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อยเลย
ไหน
เป็นไงล่ะ โอ้โห
พร้อมแล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่า
ทุกคนนะครับคอยดูเน็ตไอดอลนะครับคุณหมอสุนิลกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณเป็นคู่เอกนะครับ
โอ้โห
รับรองมัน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 
ต้องดู
ผมจะต่อยผมจะเอาเขาให้ตาย
ผมใหญ่วีสิบนะครับ
อันนี้นะครับขับเฟอร์รารี่รุ่นที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับไม่มีใครมีนะครับแต่เขาบอกคุณหมอสุนิลว่าไงบ้างเมื่อไหร่คุณหมอสุนิลอยากจะขับนะครับไปยืมพี่เขาขับได้คุณหมอสุนิลไม่ต้องไปซื้อหรอกยืมยืมได้เลยพี่
ได้ครับได้
คุณหมอสุนิลดีใจ
ตลกนะตกแบบเช็ดเช็ดนะเจ๊นะ
ปล่อยปล่อย
ปล่อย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 มืออย่าเจ๊ปล่อยปล่อยมือ
ทุกคนเนี่ย
ให้ขาดที่เลยเฮ้ยเฮ้ย
นี่หมออยู่กับดีเจเจฟฟรีย์ดีเจที่อันดับหนึ่งของประเทศไทยอันดับไม่บอกอะไรว่าคิดถึงหมอใช่ไหม
Happy birthday ย้อนหลังด้วยดีกว่า
ขอบคุณครับเพลงหมอจะออกชื่อเพลง Superdoc เชียงรายมีอะไรจะบอกกับแฟนๆหมอหน่อย
กดแชร์ เพลงหมอเนี่ยตั้งใจทำอยู่แล้วคือของแท้ต้อง Superdoc Yo แชร์ไปแชร์ไปเพลงดีต้องแชร์ต้องฟัง
แชร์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  What's your name?
Yeah, my name is Joey. Joey Chen.
Joey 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 คุณคุณดังมากไหม
Yeah, คนกาหน้า
ไม่ใช่กูถามว่ามึงดำหรือว่ามึงดัง
โอ้ยดำพ่อมันสิ
ดำพ่อมึงเนี่ย
สีนี่เขาไม่เรียกว่าสีดำเขาเรียกว่าสีทนได้
สีทนได้
ทนมานานแล้วตั้งแต่เกิดไม่เคยขาวสักทีนะครับ
หรือว่าโดนสีมาตลอด
ไม่เขาเนี่ยอันนั้นมาสีตกแล้วครับนี่ไม่ได้ตกนะครับ
เล่นตลกนะครับเฮ้ยพอได้นะหมอเล่นตลกพอได้นะ
เล่นหัวไหลตูดได้ไหมหัวไหลตูด
ตูดไหลหัว
ตูดไหลหัวก็เล่นได้นะครับ
เล่นได้หมดเลย
ต้นนัดกันเลยครับผม
เอ้ยนี่เยี่ยมเยี่ยมเพลงหมอออกชื่อเพลง Superdoc เชียงรายเป็นเพลงเหนือ
ทำไมไม่ไปไทยที่ภูเก็ตจะไปเชียงรายเชียงใหม่เลยนะ
พ่อมึงก็กูเป็นคนเชียงรายอ่ะ
นั่นไงกูไม่น่าถามนะ
เออมีอะไรจะบอกแฟนๆคนเหนือป่ะ
Yo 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 everybody this is how this and the คนเหนือเดือเจ้าที่สมนิสนาสินเอาสังเนียวสังนัก Superdoc เชียงรายขนาดกันเสนฮิตแน่ฮิตแน่ขอให้ร้อยล้านวิวร้อยล้านบิตร้อยคนไล
พูดอะไรฮีแน่ฮีแน่
นี่ไงไงภาษาแอฟริกานะครับ
แอฟริกาแอฟริกา
Yo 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 yo
Yo
อันนี้เจ้าสาวนะวันนี้นะว้าวพวกเราก็ดีใจกันตื่นเต้นมากเลยนะครับที่พี่เขาขอน้องเขาแต่งงานคุณหมอก็ตื่นเต้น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 เพลงหมอจะออกขออวยพรให้คุณหมอหน่อยครับ
ค่ะขอให้ยอดวิวเพลงของคุณหมอนะคะดังปังๆเป็นพันล้านร้อยล้านวิวเลยนะคะ
เย้ เย้ นี่เลย ก็นี่คุณพี่หมอสุนิลสะดุ้งตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเจอพี่บี้เดอะสกา
เพลง Superdoc เชียงรายขอให้ร้อยล้านขึ้นไปเลย
เย้ เย้พี่บี้เดอะสกาเนี่ยนะครับเป็นเน็ตไอดอลที่ผมนับถือเคารพและผม ผมขอบพระคุณ วันนี้ที่ผมมีวันนี้ได้นะครับและนิกกี้ณฉัตรนายก็เหมือนกันนายก็เป็นไอดอลผมแต่พี่บี้ผมก็รักเหมือนกัน
นับถือความมุ่งมั่นแล้วนับถือ หมอสุนิลมากๆนะครับผมเป็นคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจแล้ววันที่ประสบความสำเร็จยินดีด้วยครับผม
และเราจะทำคอนเทนต์กันเร็วๆนี้
จัดไปครับ
จัดไปครับเลย เย้
เพลง Superdoc เชียงร ออกแล้ว ผมขออวยพรให้เพลงถึงร้อยล้านวิว เย้
พลังมันไหลไปไหนพลัง
ไอ้เชียงราย
โยโย่โย่หมออยู่กับดีเจอเวเกดีเจอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เพลงของคุณหมอจะออกชื่อเพลง Superdoc
ได้เลย
เชียงราย
โอเครอเลยครับผม
ได้ต้องเอาไปเปิดทุกที่ที่ไหนไป
ได้เลย
ได้เลยนะครับ
ได้เลยเพลงของคุณหมอจะเปิดทุกที่ที่อเวเกนเปิดเลย
แล้วก็คิดว่าผมจะได้กี่วิวพรุ่งนี้
โอ้โหเอาไปสักสิบล้านวิวดีไหมหมอ
โอเควันแรกสิบล้านวิวนะครับ
โอเคสิบล้านวิวไปเลยครับผม
ก็นี่นะครับถึงเวลาที่แบบน้องๆเขาบอกเขาบอกจะปิดคลิปกันแล้วเราจะกลับกันแล้วผมก็เดินออกมาข้างนอกคุณดูรถแต่ละคัน นี่ลำโพงของมึงว่ะ
ขอโทษนะฮะถ้าไม่ใช่ของผมอะผมจะกล้าทำแบบนี้เหรอ
กูถามจริงเถอะทำไมยูทูบเบอร์มันรวยกันจริงๆอะหมอฟันทำงานแทบตายยังซื้อรถสปอร์ตไม่ได้เลยเออนี่นี่ลำโบนี่ลำโบนี่ลำโบ
อันนี้ขอให้การจอมพลังเจ้าของงานวันนี้
เอาเจ้าของงานนี่การจำพลังเจ้าของงานวันนี้นะครับอันนี้คือลำโบรุ่นอะไรนี่เขาเรียกลำโบ
อันนี้เขาเรียกว่าการาโด
ถ้าผมจะซื้อสักคันเนี่ยนะครับในคันต่อไปเนี่ยนะผมจะซื้อคันไหนดี โย่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคุณหมอสุนิลจะมาคุยเรื่องน้ำหอมนะครับน้ำหอมนะครับน้ำหอมนะครับเราจำได้ได้กันนะครับเราเริ่มต้นชีวิตกันด้วยน้ำหอม Sexy Perfume ขนาด สามสิบซีซีวันนี้นะครับน้ำหอม Sexy Perfume ได้โตขึ้นมาเป็น Super Sexy Perfume นะครับเป็นขนาด เก้าสิบซีซีนะครับแล้วก็แต่ขายในราคาแค่ สองพันแปดร้อย ถูกกว่าเดิมเพราะอะไรคุณหมอสุนิลเก่งขึ้นคุณหมอสุนิลทำเป็นแล้วที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นของมัสนะครับอันนี้สำหรับผู้หญิงนะครับเป็นกลิ่นของมาดามปูจานะครับถ้าคุณอยากจะหอมเหมือนมาดามปูจาคุณก็ใช้น้ำหอมของมาดามปูจา ส่วนสามีถ้าอยากจะเซ็กซี่เหมือนคุณหมอสุนิลเซ็กซี่แบบ ก็ใช้ Sexy Perfume ของคุณหมอสุนิลราคาเท่ากันนะครับใครสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Superdoc นะครับโย่ โย่
หมอพี่หมอพี่บอยเขารักพี่หมอมากใช่ไหม
เขารักมาก
เราทำอะไรเขาได้ไหมแบบที่แบบแสดงความรักกับรถเขา
กูเยี่ยวได้ไหม
ไม่กล้าหรอกมั้ง
กล้าไหม
ไม่กล้า
กูกล้านะ
ไม่กล้า
ลงคลิปมาเยี่ยวนะ
ผมว่าพี่ไม่กล้า
เยี่ยวกูปวดฉี่อยู่
ไม่กล้าอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่ได้เยี่ยวมุกนะไอ้เหี้ยปล่อยเต็มส่ง
กูอั้นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ข้างใน
กูยอมหมอสุนิลกูยอม
ทุกคนนะครับฝากติดตาม ช่อง Superdoc Yo นะครับแล้วก็กดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เพลงของออกแล้วครับ Superdoc เชียงรายนะครับ ฝากกดวิวให้มันเยอะๆนะครับ